สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลัยทองสอนพรมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเหมือดแอ่ ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดีใจและสุดซึ้งเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโอกาส ได้
สวยมากเลย
เรียนรู้หลายๆเรื่องจากการไม่ว่าจะเป็นย้อมผ้า
เดี๋ยวถ่ายเพียวๆก่อนนะเดี๋ยวค่อย
ผ้าย้อมคามจากสีธรรมชาติปกติเรามีเคยทำกันอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หลากหลายสี เมื่อท่านได้เข้ามาช่วยเหลือในการทำให้สีติดทนคงทนนานแล้วก็ได้ให้ได้หลากหลายสีนะคะ จนไปสู่การผลิตนะคะ ที่ออกมาแบบสวยงามเช่น ผลิตภัณฑ์เป็นหมวกนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ปักด้วยอาจารย์นะคะ จากราชมงคลขอขอบคุณคณะ วิจัยแห่งชาติและ อาจารย์จากราชมงคลที่มาให้ความรู้ ในวันนี้นะคะ พร้อมทั้ง ทีมงานและนักข่าวทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจุดตรงนี้คือจุดต่อยอดของเรานะคะ เป็นจุดขายนะคะ แหล่งจุดเป็นแหล่งจุดขายของตำบลนาตาลนะคะ ที่เรา เมื่อตอนเมื่อเช้าที่เราเข้าไปในกลุ่มผลิตแล้วส่งต่อมาเป็นจุดสินค้าจุดขายเป็นแหล่ง จุดขายที่ให้นักท่องเที่ยวแวะชมได้ตรงนี้นะคะ สินค้าที่ลูกค้าชอบความพิเศษของสินค้าคือดีไซเนอร์น้องๆน้องเขามีดีไซเนอร์ออกมาสวยค่ะ เป็นไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูทหรือเสื้อใส่ธรรมดาเสื้อ ตามงาน หน่วยงานราชการต่างๆ น้องเขาทำออกมาได้ดีค่ะ สนใจ ทักได้นะคะ มาที่เพจชมดาวหรือว่า เบอร์โทรได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สี่ ค่ะ